คือเขาไม่รู้จักอยากให้ดูดู
เข้าใจเลยว่าว่าเป็นเป็นคนเก่าคนแก่ทำมาก่อนระบบเดิมๆใช้ระบบเดิมๆแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยค่ะมันมันต้องเปลี่ยนแล้วเนาะมันต้องทำให้มันถูกต้องนะ โอเคนะ
เดี๋ยวขอเบอร์ขออะไรจากตัวที่
ไม่รู้
ที่แรกที่เข้ามา
อ๋อ ไปร่องนี้นี่ไง
อืม
นี่ไงไปร่องนี้ไงนี่มีรูไงรูไปนู่นไงนี่ไง
อืม
นี่ไงพอเราเตะปุ๊บมันก็ไปนี่ไงแล้วเดินทิ้งไปนี่ไงแล้วมันไม่เดินเตี้ยมันเดินน้ำมันข้างบนลอยๆ
นี่ก็จะเต็มนั่นแหละ เต็มเต็มเสร็จแล้วพอมันล้นตรงนี้ใช่ไหมคะเข้าไปอีกบ่อหนึ่งที่อยู่ตรงนู้นถูกไหมแต่ทีเนี้ยอยากรู้ว่าปริมาณบ่อเนี้ยมันเท่าไหร่
น้ำมันยังเยอะเลยไขมันยังเยอะเลยนะ ยังไงมันก็ลงข้างนอกไม่ไม่มีการบำบัด อันนี้แสดงว่าไม่มีการดูดจริง